ครับ
ครับก็ถ้าใครได้ติดตาม ดูไลฟ์วันนั้นนะครับกับพี่เหนื่อยกับพวกเรานะครับก็จะได้เห็นว่า เรื่องราวมันเริ่มต้นจากการที่ ผม
อ่ะ
ฝากเงินนะครับจำนวน 30,000 บาท
อืม
ไปให้กับนายฮิรันกิจช่างคำนะครับเพื่อซื้อโทรศัพท์ Samsung Galaxy S25 นะครับ
ครับ
แต่ว่าผมได้ของ แล้วแต่ว่า ผลคือไม่ได้เงินทอนกลับคืนมาครับ
เอา
วันนี้ก็เลยมา
อ่า
ทวงเงินทอนในวันนี้
ขึ้น ใช่ครับมาขึ้นศาลครับ
อ่า
วันนี้ก็ มีคณะลาสลูกขุนมาเป็นพยานถึง250คนครับ
คุณเรียนกิจคุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
มีอะไรจะแก้ตัวตรงนี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรามา เคลียร์กันในวันนี้แหละครับเราจะไป
คุณดูอึกอักนะมีพิรุธนะ
ผมไม่ผิดนะครับ
เออจะสู้เขาไหวไหมเนี่ยวันเนี้ยจะสู้เขาไหวหรือเปล่า
ไอ้นะครับ ผมมีความมั่นใจมาอยู่
อ่า
ผมมีเหตุผลของผมเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันวันนี้แหละ
อ่า
ครับ
ได้ยินมาว่าเขาจ้างทนายมา จำนวนเงินหลัก7หลัก
เออ
เพื่อมาสู้คดีในวันนี้
อ๋อคดีเงินทอน30,000
ใช่ครับ
เราตอบ
ใช่ครับ
โอเค
เหมือนวันนี้คุณมีลูกทีมด้วย ใช่ไหม
แต่ละคนมีลูกทีม
ใช่ครับ
ใช่อ่ะเป็นใครบ้างเป็นใครบ้าง
ครับ ครับ
ของผมของนันนี้ก่อนแล้วกันนะ
ของนานี้นะครับก็เป็นพี่แซมมี่นะครับที่จะมาเป็นพยานให้นานี้ในวันนี้นะครับที่จะมาช่วยบอกเรื่องราวต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
อ่า
ครับ
สกายอะค่ะ
ของผมเป็นทนายจูจูครับ
จูจู
ทนายจูจู
ทนาย
จูเนียร์ครับทนายจูเนียร์ครับผม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมี มาร์คพาคินมาเป็นพยานครับผมแล้วก็มาร์คจิด้วยครับ
แล้วก็มา ครับ
ฝีปากสุด
โอ้
เรียกว่าทนายแต่ละคนนี่คือฝีปากไม่
ๆไม่ธรรมดา
ว่าไม่ธรรมดา
แพ้กันเลย
ครับก็พวกเราก็คัดสรรมาแล้วอย่างดีครับผมว่า
อ่า
หมากเกมนี้ ต้องไม่แพ้ครับผม
เรามีแบบว่าดิวกันไว้ก่อนไหมคะว่าควรจะต้องอะไรยังไงบ้างสำหรับบัลลังก์นี้ ในทนายของเราแต่ละคน
เรายึดหลักตามความถูกต้องอยู่แล้วครับ เราก็เดี๋ยวเรามารอดูครับ ครับผม
แต่เราหวังใช่ไหมคะว่าทนายฝั่งเราจะสู้ได้แน่นอน
เรียกว่าแต่ละคนค่อนข้างคาดหวังอยู่แล้วแต่ละคนน่าจะมีหลักฐานที่งัดมาของในแบบของแต่ละคนใช่ซึ่งเราค่อนข้างมั่นใจว่า ฝั่งอันนี้กับฝั่งสกายก็น่าจะ
ไม่ผิด
ครับผม
เหมือนมีชื่อทีมด้วยใช่ไหมทีมผมไม่ผิดกับทีมผมถูกเสมอใช่ไหมคะประมาณนี้ไหม
เอามีอย่างนี้ด้วยเหรอครับผม
อ่า
ทีมอันนี้
เอาเอา
อ้าว ตกลงมีไหม
ครับ
เอออ่ะอย่างงานนี้คือทีมอะไรคะ
คืออย่างอันนี้ก็ต้องทีมอันนี้ไม่ผิดใช่ไหมนะใช่อันนี้ไม่ผิด
อืม เออใช่ไหมล่ะ
ทีมอันนี้ไม่ผิด
ใช่ไหมนะสกายใช่ไหมนะ
ครับ
ใช่ไหมนะ
นานี้ไม่ผิดใช่ไหมนะ
อันนี้ไม่ผิดใช่ไหมนะ
เอางั้นก็ทีมสกายไม่ถูกไปเลยแล้วกันทั้งนั้นนะ
อันนี้ยังไม่ต้องขึ้นบัลลังก์เลย
อ้าวยอมสิยังไม่ เดี๋ยวเรายอมแต่เริ่มเลยเหรอ
ต้องแข่งกันก่อนดีกว่า
ไม่ยอมไม่ยอมอันนี้พูด
เอออย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอม
เพื่อเป็นการแบบว่า เป็นแบบวิธีการ
อ่า
อันนี้แบบว่าสัมภาษณ์สื่อใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่ามีข้อมูลออกไปให้มันแบบว่าฝ่ายนู้นเขาแบบชะล่าใจ
ให้เขาสับ
อ่า
สับขาหลอก เราหวั่นใจไหมคะ
ไอ้นะครับ
เราหวั่นใจไหมคะทีมนานี้
อันนี้มีหวั่นไหมคะ
หวั่นครับหวั่น
เออหวั่นหวั่น
หวั่นครับ
หวั่นเรื่องอะไรคะ
หวั่น
หวั่นว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกเนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่
สงสารแฟน
ก็หวั่นใจบ้างหวั่นใจบ้างเราก็แต่เราก็มั่นใจยึดหลักของเราแล้วกันว่าเรายังไม่ผิด
อ่า
ครับผม
แต่เรามั่นใจว่าคือทนายฝั่งเรามีแบบว่าหลักฐานแน่นหนา
เรามีหลักฐานเรามีเหตุผลเรามีทุกอย่างที่สามารถตอบโต้ได้ทุกอย่างครับใช่ครับผม
มาอย่างนั้นมาพูดเรื่องได้ไหมว่านานิคิดว่าอะไรที่นานิจะไม่ผิดเลยสกายบอกได้ไหม
บอกไม่ได้นะแต่เราต้องมาเคลียร์กันบนบัลลังก์ดีกว่าใช่ครับ
เอาแค่เรื่องชีวิตจริงก่อนก็ได้อ่ะอย่า
เออ
อ่านะครับ
เพิ่งเคลียร์บัลลังก์เรื่องชีวิตจริงก่อนดีกว่ามันมีเรื่องไหนที่แบบนานิไม่ผิด
อ๋อ
ที่เขาจะ
เรื่องนานี้อะไรนะครับ
นานิไม่ผิด
อันนี้ไม่ผิด
นานี้ไม่ผิดหรอก ก็เกือบทุกเรื่องนะมันก็แบบ คือผมไม่ว่าผมจะพูดอะไรไปก็ตาม
อ่า
ไม่ว่ามีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักก็
อ่า
เหมือนเดิมอะ
อันนี้ไม่ผิดหรือสกายยอมเอาดี
นานี้ไม่ผิดกับนานี้ถูกเสมออะไรมาก่อนค่ะ
เอออ่ะ
ไม่ผิดกับนานี้ถูกเสมอ
ไม่มีช่อง
ๆไม่มีช่องให้สกาย
อะไรมาก่อนอะไรได้
ไม่แต่ผมไม่เคยทำอะไรผิดอยู่แล้วดิพี่ผมจะไปทำอะไรผิดได้ยังไงล่ะโอ้โหยังไม่เคยทำอะไรเลย
ไงอันนี้ไม่ผิด
ครับ
ถูกเสมอแน่นอน
ก็ ผมไม่แน่ใจว่าเขาถูกเสมอหรือถูก spoil อะตอนนี้
อ้าวเนี่ย
น้อยใจ
อันนี้คือพูดให้ผมผิดแล้วนะ
spoil โดยคุณนะสกายก็แปลว่าถูก
ฮะ
spoil โดยคุณนะ
โอ้โหผมว่าข้างบนมากกว่านี่
แน่
แกงข้างบนมากกว่า
เฮ้ยคุณไปโยนให้แข่งพี่ๆข้างบนได้ยังไงไม่ได้
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้คณะลาสลูกขุน250คนจะมี
ผมเชื่อว่าทุก
สักหนึ่ง คนไหมว่าอยู่ข้างผมเนี่ย
เขาอยู่ข้างคุณอยู่แล้วเขายึดหลักความถูกต้องผมเชื่ออย่างนั้นใช่
บัลลังก์ที่นี่ถือว่ามีความเที่ยงธรรมไหมครับคุณว่า
มีความเที่ยงธรรมอยู่แล้วครับผมว่าทุกคนในนี้มีความเที่ยงธรรมกันหมดเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากกว่าเราทุกคนยึดหลักความเป็นกลาง ครับผม
มันมีเรื่องที่สกายไม่ผิดบ้างไหมคะ
ไอ้นะครับ
เออมีเรื่องที่สกายไม่ผิด
นานิสกายเขาไม่ผิดมีไหม
อาจจะยัง
นะ
อาจจะยังนะ
เลย
อาจจะยังนะ
มันยังไงอะสกายเราเหมือนมีอะไรในใจ
ก็ไม่คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเคยถูกตอนไหน
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ยตัดพ้อ
ตัดพอ
ตัดพ้อมาแนวตัดพ้อแล้วครับ
อ่ะงั้นวันนี้ฝาก
เอาฝากหน่อย
เตรียมพบกับการตัดสินครั้งยิ่งใหญ่ของเรา
กิจกรรมนี้ใช่
อ่ะ ใครครับ
คุณสกายฝากได้เลยครับ
ครับวันนี้มาทวงความยุติธรรม
อ่ะ
ทวงความยุติธรรมนะครับคืนให้สกายนะครับกับเงิน 30,000 นะครับผมที่ผมไม่ได้เงินทอนมานะครับกับวันนี้นะครับงาน
ครับ
Lazada 99 บัลลังก์ตังทอนครับผม
ครับ
อะไรนี้
ครับผมวันนี้ผมก็จะ มายืนยันอีกครั้งนะครับว่าอันนี้ไม่ผิดนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในบัลลังก์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะ งัดหลักฐานอะไรมาคุยกันได้บ้างแล้วเราก็จะมารู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับกับ Lazada นะครับผม
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานที่ไปรับรางวัลมาสำหรับซีรีส์เป็นยังไงบ้างคะความภูมิใจมันเต็มอกเลยนะ
อ๋อความ
รางวัลครับใครคือคงไม่มีครับเมื่อวานเลยค่ะ
พี่ได้แบบ
ไม่ผิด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 อะไรไม่ผิด
ไม่ผิดนะนี่ไม่ผิด
ดีใจครับดีใจมากเพราะว่าก็เป็นเอาง่ายๆมันก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่พวกเราแบบทั้งทีมงานพี่ๆทุกคนเลยครับเต็มที่เต็มที่กันมากๆอะไรเงี้ยพอผลตอบรับผลตอบแทนที่แบบได้มาเป็นรางวัลเนี่ยเราก็รู้สึกแบบทำให้คิดถึงคือเวลาทุกวันนี้เวลาไหนนี้แบบเห็น short scene สั้นๆของซีรีส์เด้งขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ทำให้เรา นึกถึงสมัยบรรยากาศที่เราถ่ายทำอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าเราเหนื่อยกันมามากอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่แบบทำให้ตอบแทนพวกเราแล้วก็ดีใจครับพวกพี่ๆทุกคนก็ดีใจมากครับใช่
กายอะครับ
ครับก็อย่างที่นานี้บอกไปเลยครับก็ เหมือนเราก็ถ่ายเรื่องนี้จบมา นานแล้วแหละแล้วก็ ไม่ได้เจอพวกพี่ๆมานานแล้วแบบเมื่อวานได้ไปรับรางวัลก็
ครับ
ตอนพูดอะไรก็คิดถึงพี่ๆทีมงานทุกคนตลอดเวลาครับทั้ง เบื้องหน้าเบื้องหลังครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนพี่ๆทุกคนครับ
อ่า
มันมีความทรงจำยังไงกับเราเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของสกายกับนานี
เออมันเป็นจุดเริ่มต้นของสกายกับนั้น
เนี่ย มันมีความทรงจำยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ครับ
โหมันมีหลากหลายเรื่องราวมากเลยครับจริงๆกว่าจะผ่านเรื่องนี้มาได้คือมันเกิดเรื่องเยอะมากๆจริงๆแล้วก็ดีใจครับมันจริงๆมันมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะแบบแฟนๆด้วยแบบแฟนๆเขาให้การ support พวกเราที่ดีมากอะไรเงี้ยเพราะถ้าไม่มีแฟนๆ support อะไรเงี้ยก็จะแบบไม่มีใครเห็นไม่มีใครดูอะไรเงี้ยครับก็แบบดีใจมากต้องขอบคุณแฟนๆด้วยครับที่แบบทำให้สกายกับนันนี่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนแล้วกันที่ได้รับรางวัลนี้ครับผม
อ่า
สกายมีอะไรบ้างความทรงจำของสกาย
โอ้ก็ หลายอย่างเลยครับก็ เป็นแบบหนึ่งในความทรงจำที่ผมว่าสำคัญมากๆในชีวิตนี้เลยนะว่า มันเป็นการแบบว่าได้มารวมตัวกันของ ผมนานี่แล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยแล้วก็ แฟนๆที่ได้มาเจอกันแบบจากหลายประเทศเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยอะครับก็ เป็นแบบซีรีส์ที่อยู่ในความทรงจำของเราแล้วก็น่าจะแบบจำไปจนวันตาย
ครับ
เอาทีนี้อย่างเห็นสกายใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยมีใครเล่นแว่นมานี่มากับสกายยัง
มีเนี่ยเต็มข้างบนเนี่ยเล่นกับทุกคนเลยครับ
เออ นานี้เล่นยังนานี้เล่นยัง
เออนานี้เล่นได้เล่นไหม
แว่นมานี่มายัง
ยังเลยครับ
สักหน่อยไหมคะ
ใช่ครับแว่นมานี่มา
แว่นมานี่มาเหมือนกันเนี่ย
ครับ
โอเค
ใส่คืน
อัปเดต
ตอนนี้มีเดย์แล้วเป็นยังไงบ้างใกล้แล้วใช่ไหม
นั่น
มันเป็นแล้ว
มัน
ใช่ครับใกล้แล้วครับก็ได้ทำการถ่ายเสร็จสิ้นของทั้งสกายแล้วก็ part นานิเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะได้ on เร็วๆนี้แล้วนานิก็ยังไม่ได้ดูเลยตื่นเต้นมากแต่ว่าเป็น อีกหนึ่ง character ที่เราไม่เคยทำเลยแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับถ้าใน part นานิก็จะมีทั้งเปรมแล้วก็น้องป่านพีท น้องป่านด้วยครับแล้วก็มีแบบเพื่อนๆในซีรีส์ด้วยไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับใช่
อ่ะ
ครับมูเตเลิฟใช่ไหมครับก็ของผมก็น่าจะอยู่ในช่วงตัดต่อครับ ที่ผู้กำกับเขาก็ เพิ่งส่งมาอัปเดตเรื่อยๆว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับก็คิดว่าน่าจะได้รับชมภายใน ปีเนี้ยแต่น่าจะเดือนไหนเดี๋ยวบอกอีกที
อ่า
อ่ะแล้วอูอะคะคืบหน้าไหมตอนนี้
อูก็เดี๋ยวกำลังจะเริ่มเวิร์กช็อปแล้วครับ
ครับ
ใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วครับ
เอาฝากลาซาด้าหน่อยค่ะ 9.99
อ่าครับผม Lazada นะครับ
ครับ Lazada 99 ครับจริงๆแคมเปญหลักๆนะครับคือ
ครับ
Lazada 99 ลดอลังปังทุกแบรนด์นะครับก็เริ่มช็อปนะครับได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึง
ครับ ปังทุกแบรนด์ครับผม วันนี้
11 กันยายนครับผมก็จะมี
ครับ
detail นะครับมีโค้ดส่วนลดต่างๆมากมายนะครับคูปอง Lazada
ลดสูงสุด 10,000 บาทนะครับแล้วก็จะมี
ใช่ครับคูปอง 99 ลดสูงสุด
ครับผม
10,000 บาทครับผมแล้วก็
ครับ <coughs> มีลดสูงสุดถึง 90% ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมี
แล้วก็ลดอลังลดปังทุกแบรนด์ครับผม
ปังทุกแบรนด์นะครับก็จะเป็นหมวดหมู่ beauty หมวดหมู่เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับหรือว่าแบรนด์ต่างๆแล้วกันครับใช่ยังไงก็ฝากติดตามใครที่ยังแบบไม่มีก็รีบไปกดตะกร้าได้ตั้งแต่วันนี้
ใช่
2 ทุ่มเนาะ
ครับถึงตี
กี่โมงครับ
2 ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สแกนนี้พี่ขอ99หน่อยครับ
99
99โอเคครับ 1
ยังไง
99 ทำไง
2 ได้มาได้มา9โอเคครับ1 2 3ครับน่ารัก 1
9 99ทำไงอะ
1 2 3 9 9 1 2 3โอเค
ยายนี้ใส่แว่น
ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อยนะคะ ขอรับกล้องนี้หน่อยได้ไหม
ไกลทางนี้กล้องนี้หน่อยค่ะ